สวัสดีค่ะก็มาเจอกับรัชนีอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาปักชำต้น โหระพานะคะอันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดเช่นเคยนะคะ เพราะตอน เราเพิ่งเริ่มทำนะคะ เราก็เลยต้องซื้อ มาจากตลาดก่อนนะคะ อันนี้ก็กำละ5 บาทค่ะ เราก็จะต้อง เด็ดยอดมันออกก่อนนะคะโหระพา เด็ดยอดแล้วก็เลาะใบทิ้งให้หมดเลยค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ ใบที่เราเลาะออกเราก็ใช้ไปทำอาหารได้นะคะ เราไม่ทิ้งนะคะ เมื่อเราเด็ดใบ ของโหระพาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัดค่ะ ตัดก้านสักหน่อยนะคะ ให้มันแบบ ใกล้ข้อมันมากที่สุดนะคะ มานี้ค่ะ รากมันจะได้เกิดจากข้อนี้นะคะ อันนี้มันใกล้ข้อแล้วไม่ต้องตัด อันที่มันไม่ใกล้ข้อเราก็ตัดออก แล้วเราก็นำขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำขนาดเล็กนะคะ แกะพลาสติกออก แล้วก็ ตัดค่ะ โดยประมาณนะคะ ประมาณนี้
แล้วก็
ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาปากขวดลงไปแบบนี้นะคะ เติมน้ำให้เสมอกับ ปากขวดนะคะ แล้วก็ใส่ กิ่งของโหระพาลงไปค่ะ กิ่งมันอาจจะลงลึกนะคะ เราก็ หา ดินน้ำมันค่ะ ปิดรูค่ะ นี่น้ำมันก้อนละ5 บาทนะคะ หรือว่าจะเอาของลูกก็ได้ค่ะ อันนี้ ขโมยลูกมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ชำลงไปค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ากี่วันรากถึงจะงอกนะคะ อันนี้ชำด้วยน้ำเปล่านะคะ อันนี้สำหรับโหระพานะคะ2 วัน สังเกตดูรากยังไม่เกิดเลย แต่ว่าใบเขากำลังรัดใหม่ ใบกำลังรัดเลย อันนี้คือโหระพาที่เราชำได้5 วันแล้วนะคะ เป็นรากแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แต่บางกิ่งก็ยังไม่เป็นรากนะคะ แต่อันไหนที่เป็นนี่เป็นเยอะมากเลยค่ะ ขนาดนี้เราก็นำไปปลูกได้แล้วนะคะสำหรับใบโหระพา อันนี้โหระพาที่ปักชำได้ประมาณ3 วันค่ะกำลังแตกยอดอ่อนๆเลย